สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับเจ้า จี พี เอ็กซ์ Drone นะครับซึ่งวันนี้ไม่เกี่ยวข้อง <laughs> แต่จะใช้ในการ เป็นตัวทดสอบอุปกรณ์ที่จะมารีวิวในคลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมมีของมาป้ายยาอีกแล้วตอนแรกคิดว่าจะไม่ซื้อแต่ปรากฏว่าโดนจนได้นะครับอันนี้คือนี่ครับ ตัวสูบลมไฟฟ้านะครับก็เป็นของ Xiaomi นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น เอส วัน นะครับตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวเนี่ย สองพัน มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็สามารถเติมลม รถยนต์ มอเตอร์ไซค์รวมถึงทุกอย่างที่เป็น เติมได้นะครับและในนี้นะครับเขาก็จะมีเป็น ถุงเก็บมาให้นะครับแล้วก็อันนี้อีก เป็นหัวเติมสำหรับพวกลูกบอล นี่ เป็นแบบนี้ลูกบอลนะครับเห็นไหมก็คือใช้แบบว่าอ่าบล็อก beauty blogger กันไป นะครับ และนี้ก็มีหัวจุ๊บ เอาไว้เติมเป็นเหมือนอุปกรณ์เสริมนะครับซึ่งใช้ร่วมกันได้นะครับนี่นี่นี่ ประมาณนี้แล้วกันนะแล้วก็อุปกรณ์จะมีกล่องมีถุงแล้วก็มีตัวหัวแปรงแค่นี้แล้วตรงหัวมาดูใกล้ๆครับท่านผู้ชม อ่าหัวมันก็จะดึงออกมาจากสลักเก็บแบบนี้ จะเห็นให้ดีนะว่าหน้าจอตรงนี้ถ้าอยู่ปกติไม่ต้องกลัวว่าเวลาหยิบจะมันจะไปกดแล้วมันจะเป่ามันจะปั่นนะครับให้เราดึงขึ้นปุ๊บมันจะเปิดติดนะ ใช้งานง่ายมากพอกดก็จะเป็นแบบนี้ ไม่ต้องตกใจมันคือเครื่องสูบลมคุณมันก็ต้องดังงี้แหละถ้าเอาเงียบๆคุณนั่งนั่งคุยกับหมอน <laughs> อันนี้ดู ฟังก์ชันการทำงานนะครับอ่ะนะก็คือตรงนี้นะครับมันจะเป็นคำสั่ง เช็คว่าจะเป็นโหมดอะไรนะจะมีรูปข้างๆนะครับเข้าใจง่ายๆ อันนี้คือโหมดแบบออโต้กดเอง จักรยาน สกูตเตอร์ รถยนต์นะครับ ก็จะแล้วแต่ลูกบอลแปด พี เอส ไอ แล้วก็อันนี้คือผมจะใช้แบบโหมดที่ไม่ต้องอะไรอ่ะไม่ต้องบอกว่าเป็นอะไรก็คือเราปรับเอามาตรฐานนะครับแล้วก็หน่วยผมตั้งเป็น พี เอส ไอ นะครับก็สามารถบวกลบได้ซึ่งตัวเนี้ยรองรับการใช้งานถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ ซึ่งก็คงไม่ได้รู้จะไปเติมอะไรเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเติมกับเจ้าโดรนนะครับคันนี้ให้ดูว่าอุปกรณ์การใช้งานมันง่ายขนาดไหนไปดูกันเดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่ประมาณสักสามสิบสองแล้วกันอันนี้เป็นแบบสูตรแบบ แบบที่เราไปเติมตามปั๊มนะครับอ่ะมาดูครับครับจุ๊บเข้าไป แล้วเราก็หมุนเกลียวล็อกนะครับก็คือหมุนพอหมุนไปสักพักหนึ่งแรงดันลมในยางนะมันจะขึ้นมาที่หน้าจอ แอล ซี ดี ตรงนี้นะครับ อ่ะมาแล้วตอนนี้ยางหน้าอยู่ที่ สิบแปด พี เอส ไอ นะครับเดี๋ยวเราจะตั้งไปที่ อ่าสามสิบสองนะครับแล้วก็เสียบปุ๊บไม่ต้องทำอะไรก็กดปุ่มตรงกลาง ตัวเครื่องจะทำงานดังประมาณนี้ก็ไม่ดังจนน่ากลัวมากแต่ก็ตกใจพอสมควร นะขึ้นเร็วมากนะครับเมื่อกี้จะสิบแปด ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็รอไปนะครับว่ามันจะเต็มที่ สามสิบสองของเราเมื่อไหร่นะครับนี่ แบบนี้ เร่งวิดีโอเอา คือตัวนี้จะเป็นตัวที่มีความจุอยู่ที่ สองพัน มิลลิแอม นะครับ สองพัน มิลลิแอมสามารถเติมได้หลายร้อยอยู่เหมือนกันนะจำสเปคไม่ได้เดี๋ยวถ้าจำสเปคได้เดี๋ยวจะขึ้นข้อความให้นะครับสนใจลิงก์ตัวนี้อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ไปกดดูได้ อ่ะเสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยท่านผู้ชมพอมันครบสามสิบสองปุ๊บ มันก็จะตัดตัวเองแล้วเราก็หมุนออกปุ๊บ อ่ะเสร็จ อ่ะแล้วเราก็ปิดลงนี้ พอเราเสียบปุ๊บสวิตช์สวิตช์มันก็จะดับหน้าจอจะดับไปนะครับนะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับใครสนใจตัวปั๊มลมไฟฟ้าจริงๆเนี่ยมันเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับ คนที่อยู่บ้านแล้วบ้านไม่ได้อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมัน สมมุติว่าใครที่อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันก็ไม่เดือดร้อนใช่ไหมคุณก็ขับไปที่ปั๊มคุณก็เติมที่ปั๊มนะครับแต่อันเนี้ยสำหรับคนที่บ้านแบบว่า อยู่ในพื้นที่ที่แบบต้องออกไปทางไปเติมบ่อยบางที สำหรับแม่บ้านที่จะซื้อเพื่อไม่ให้พ่อบ้านออกจากบ้านก็ได้บางทีพ่อบ้านบอกตัวเองเนี่ยเราไปเติมลมหน่อยนะ <laughs> หายไปแล้วสองชั่วโมงเนี้ยผมเชื่อว่าหลายบ้านจะเจอประสบปัญหานั้นถ้าคุณมีตัวนี้ติดบ้านไว้นะครับเวลาชาร์จนี่ power bank ธรรมดา นะพอสามีบอกจะไปเติมลมปั๊บตัวเองไม่ต้อง <laughs> มีเครื่องเติมมือนี่เป็น Type C อ่าเป็น Type C นะครับแล้วปุ๊บเราก็ ฟังก์ชันไม่มีอะไรเลยน้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากประมาณไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ไม่หนักมากเดี๋ยวขึ้นสเปคให้นะครับก็ใครที่อยู่บ้านก็ ใช้งานได้เป็นสูบลมไฟฟ้าสำหรับผู้ที่ใช้ชีวิตแบบอยู่ไกลปั๊มนะครับแล้วก็เดินทางบางทีแทงหนอนเป็นรถยางรั่วในป่าแบบสกูตเตอร์แบบแนวแนวเนี้ยเวลายางรั่วในป่าอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราแทงหนอนไปแล้ว เราไม่มีตัวลมอัดก็ใช้พวกนี้พกไปนะครับเพราะว่าขนาดเนี่ยเก็บใต้เบาะ สบายๆเลยนะเก็บใต้เบาะพกไว้ก็ใช้งานหรือหรือว่าถ้าไปแค้มปิ้ง ใช้เติมพวกที่นอนลมหรือว่าอุปกรณ์ที่เป็นเป่าลมได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็สั้นๆฝากไว้นะครับก็สำหรับเจ้าปั๊มลมไฟฟ้าแบบนี้นะครับก็สนใจสินค้านะก็อยู่ใต้ลิงก์แล้วกันอันนี้เป็นของ Shopee นะผมก็หามาราคาที่ไม่แพงมากก็จะมีสองรุ่นนะครับพอเข้าไปดูก็จะเห็นมีสองรุ่นก็เลือกที่เรา แมทกับราคานั้นก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องด้วยนะครับโอเคประมาณนี้จ้ะ
Are you ready to go? How are you doing? How are you doing? What you know you tell us? How are you doing? How are you doing? How are you doing? Let's bring it all together. How are you doing tonight?